สวัสดีจ้าพี่น้องพ้องปายสู่ขู่สุคน มื้อนี้การเจรจาบอกว่าสิหยุดยิงตอนเที่ยงคืน ถ้าเบิ่งเด้อมันสิหยุดบ่ มันสิเป็นจั่งใด ตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้หยุดอยู่ก็ยังมีเสียงเป็นระยะระยะคือเก่าพี่น้อง เขมรมันเป็นอีหยังที่เชื่อยากอีหลี มันตีสองหน้า ในขณะจับมือมันก็บ่ได้เป็นมิตรเด้พี่น้อง มันเป็นสันดานของเขมร เขมรบ่มีความซื่อสัตย์ให้ไผเลย ฮุนเซนมันบ่ได้ฮักไผแท้ มันฮักแต่ตระกูลของมัน มันบ่ฮักแม้กระทั่งประชาชนของมัน มันทำลายได้แม้กระทั่งประชาชนของมัน มันเลี้ยงประชาชนของมันเป็นทาสเป็นเบี้ยล่างของมัน มันอยากโคกอยากซับ เลี้ยงประชาชนของมันคือจังหมาขี้เรื้อนตัวหนึ่ง มันบ่ได้ฮักประชาชนแท้ ถ้ามันฮักประชาชนแท้นั่นเหรอ มันต้องให้ประชาชนของมันน่ะอยู่ดีกินดี มันสิบ่คิดถึงในเรื่องความรุนแรง มันสิฮักประชาชนบ่อยากให้ประชาชนของมันได้รับความบาดเจ็บหรือว่าได้เดือดร้อน ต้องห่างจากบ้านจากครอบครัวเพื่อไปหางานหาการอยู่ต่างถิ่นต่างแดน ต้องอยากสนับสนุนครอบครัวให้มีอยู่มีกินมีอันสกิน อันนี้ถ้าครอบครัวใดมีอยู่มีกินมีอันสิกินนะ มันก็จะบ่มีความสุขบักอันนี้นะ ถ้าประชาชนมันได้อยู่ดีกินดี มันบ่มีความสุขเลย มันสิเป็นทุกข์เพราะว่ามันสิเหยียบหัวประชาชนมันบ่ได้ มันอยากเฮ็ดให้ประชาชนมันด้อยการพัฒนา มันอยากเฮ็ดให้ประชาชนของมันนี่อยู่ใต้อำนาจของมันทุกสิ่งอย่าง มันอยากเป็นผู้นำที่ไม่มีใครมาดีไซน์ได้ ไม่มีใครมาคัดค้านได้ นั่นล่ะบักฮุนเซนตระกูลฮุนของมันตระกูลพี่บะ บักบ้าโรคจิตแม่นบ่พี่น้อง ถ้าคนบ่บ้าอำนาจบ่บ้าเงินบ้าทองมันเฮ็ดบ่ได้ขนาดนี้เด้ แล้วเบิ่งต้นโตมันเนี่ย อบไปด้วยของมีค่ามีราคาบ้านเฮือนมันเนี่ยหรูหรามาเห่าแต่ประชาชนของมันนี่ตอกต่อยอยู่ ยังด้อยการพัฒนาอยู่ เขาจะต้องสร้างขึ้นเองอีหยังขึ้นเอง ด้วยลำแข้งของเขาเขาจะต้องดิ้นเองด้วยลำแข้งของเขา ขนาดเกิดความเดือดร้อนอีหยังมันสิยื่นมือไปซอยประชาชนนี่อุ้ยถ้ามันได้ยื่นมือไปซอยนั่นเป็นบุญเป็นคุณบักใหญ่บักหลวงเลย นี่คือตระกูลบักฮุนเซน บักพี่บ้าโรคจิต มันเป็นโรคจิต จับมือกันจริงอยู่ อิหยังกันจริงอยู่ เฮาสิไปไว้ใจมันได้จั่งใดพี่น้อง ยิ่งมันจับมือ ขนาดไปเว้าไปคุยกับทรัมป์มันก็ยังบ่แคร์ โนสนโนแคร์ มันก็ยังมาตุ้มต่ำคือเก่า อันนี้มันสิเชื่อไผ มันก็เชื่อโตมันเองนั่นล่ะพี่น้อง มันเป็นผีบ้า ตระกูลฮุน ตระกูลผีบ้า ตระกูลบ้าโรคจิต บ้าอำนาจ บ้าเงิน บ้าทอง มันคิดว่ามันสิบ่ตุยจากโลกนี้ มันคิดว่าตระกูลมันสิยิ่งใหญ่ ไผก็ต้องกราบไหว้ จั่งซั้น คนมันบ้าเนาะ คนมันบ้าอำนาจ คนมันบ้าทุกสิ่งทุกอย่างนะ ต้องเหนือกว่ามนุษย์ บักอันนี้มันสิอยู่บนโลกบ่ได้ดอกพี่น้อง มันจะต้องไปอยู่ใต้ขุมนรก นรกที่ร้อนแรงที่สุด ที่มีไฟแผดเผา ที่บ่มีความสุขน่ะ บักฮุนเซนมันจะต้องเป็นจั่งซั้น มันต้องเจอจั่งซั้น มันบ่สมควรที่อยู่บนโลกมนุษย์ เพราะว่าถ้ามันอยู่บนโลกมนุษย์น่ะนะ ผู้คนสิเดือดร้อน เพราะว่ามันเป็นมาร มันเป็นมาร มันเป็นแบบพวกมูตคูถ ซึ่งบ่สมควรที่จะอยู่บนโลกนี่ อีหลี บักอันนี้นะ ตระกูลพวกนี้นะ มันคิดว่ามันยิ่งใหญ่แฮงน่ะนะ มันยิ่งใหญ่แฮง กูนี่เหนือเทวดา เหนือโลกมนุษย์ เหนือทุกคน กูจะต้องยิ่งใหญ่จั่งซี้ สั่งให้ไผไปตุยไปหยังก็ได้สบาย กูสิยกไผขึ้นมาก็ได้ กูสิเหยียบหัวไผก็ได้ เบิ่งมันเฮ็ดกับประชาชนของมันน่ะ เบิ่งประชาชนของมัน ทหารของมันน่ะ เขาไปรบให้มัน หรือว่าไปเฮ็ดงานให้มันจั่งซี้ แทนที่มันสิมีขวัญและกำลังใจไปให้ทหารของมัน บ่เห็นว่าเขาไลฟ์สดนะ เขาต้องตุยคาไลฟ์อะ ก็เห็นอยู่ มันบ่ได้กินข้าวกินน้ำ รบอย่างเดียว เสื้อผ้าก็ขาดวิ่น บ่ได้มีเวลาไปเปลี่ยนเสื้อผ้า หรืออาบน้ำกินข้าวอิหยังเลย มันใช้คนของมันน่ะยิ่งกว่าทาส คือจั่งหมาขี้เรื้อนรับใช้มันน่ะ มันทุเรศบักอันนี้ บักฮุนเซนมันทุเรศ ทุเรศจกกระเปด น่าสงสารประชาชนตาดำๆ ที่มันคอยปั่นหัวเขา ให้เกลียดให้ชังคนไทย ให้เกลียดให้ชัง ให้หาว่าคนไทยนั่นไปรังแกมัน มันปั่นหัวประชาชน ประชาชนบางคนเขาก็รับรู้เรื่องจริง บางคนก็รับรู้เรื่องบ่จริง ก็เลยไปเชื่อมัน ก็เลยพาลเกลียดพาลชังคนไทย บางคนเขามาอยู่เมืองไทย เขาเข้าใจคนไทย เขาเข้าใจสถานการณ์ทุกอย่าง เขาเข้าใจนิสัยคนไทยว่าเป็นจั่งใด อิหยังจั่งใด เป็นคนที่โอบอ้อมขนาดใด เป็นคนน่ารักขนาดใด เขาเข้าใจ แต่พวกที่บ่ได้มาสัมผัสคนไทยที่แท้จริง ไปรับฟังข่าว บางเทื่อก็ถูกแหน่ผิดแหน่ หรือบางเทื่อก็ไปฟังบนโลกออนไลน์จั่งซี้ ไปศึกษาไปเรียนรู้จากหม่องหั้นเอง ก็เฮ็ดให้เข้าใจผิดกัน มันก็เป็นเรื่องธรรมดา แต่ต้นเหตุอีแท้อีหลอนั้นมันมาจากบักฮุนเซน บักฮุนเซนมันปั่นตอนแรกนั่น แล้วตอนนี้เขายิงไอ้ ตอนแรกน่ะมันไปทำลายบ่อนมัน ไปทำลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์มัน มันเลยเครียด มันเลยแค้น มันก็เลยเฮ็ดเรื่องเฮ็ดราวปั่นหัว ปั่นประสาทให้คนไทย ให้รัฐบาลไทยทะเลาะกัน แล้วก็เฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่ สร้างเรื่องอะนะ สร้างนั่นสร้างนี่ เดี๋ยวสิบอกหั่นบอกนี่ อุ้ย ออกคลิปมาแต่ละมื้อ แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่ อุ้ย ออกมาบ่รู้ว่าจักคลิป มันออกมาหลายคัก ผลสุดท้ายแล้ว มันก็ยิง บาดนี้ มันก็ยิงคนไทยบาดนี้ มันก็ยิงระเบิดมาบาดนี้ ก็เป็นทาส ก็เป็นที่รองรับอารมณ์ของมัน เลยกลายเป็นที่เสวยอารมณ์ของพวกมัน แล้วสิบ่ให้คนไทยเคียดแค้นได้จั่งใดพี่น้อง สิให้มันแต่พวกมันเนี่ยมาใส่อารมณ์ มาระบายอารมณ์ มันเป็นหยังล่ะ มันเป็นพ่อบ่จั่งค่อยสิอภัยให้มัน มันเป็นหยังจั่งค่อยสิต้อง คนไทยจะต้องฮักมันอยู่ตลอดเวลา คนไทยจะต้องยอมมันอยู่ตลอดเวลา เป็นหยังล่ะพี่น้อง เฮาสิไปยอมบักฮุนเซนมันเฮ็ดหยัง ไปยอมมันเฮ็ดหยังในเมื่อมันทำร้ายเฮาก่อน แม่นบ่ เฮาก็ต้องลุกออกมาสู้ เพื่อพี่น้องคนเฮา เพื่อแนวหน้าของเฮา เฮามาเป็นกำลังใจให้พี่น้องของเฮา มาเป็นกำลังใจให้ประชาชนของเฮา เพื่อลุกขึ้นสู้ อย่าไปยอมบักฮุนเซน อย่าไปยอมบักเขมร บักกัมพูชา มันเป็นสันดานหมา มันเลว มันทราม มันชั่วช้า มันรังแกเฮาเด้พี่น้อง มันยิงพวกเฮาก่อนเด้ มันทำลายพวกเฮาก่อน มันเอาเปรียบทุกทาง มันบ่มีความซื่อสัตย์ให้ไผ หรือว่าประเทศใดในบนโลกนี่ มันเอาแต่ตระกูลมัน บักฮุนเซนน่ะ มันเอาแต่ตระกูลมัน มันบ่เอาแม้กระทั่งประชาชนในประเทศมัน มันยังบ่เอา มันสิอยู่ตั้งแต่พวกมัน เบิ่งแหน่ ทั่วโลกเขาก็ซังมัน เขาฮู้จักสรรพคุณมันน่ะ บักฮุนเซนน่ะ แม่นบ่พี่น้อง เฮาบ่ต้องไปยอม เฮาคนไทยมาฮักกัน สามัคคีกัน เฮาอย่าไปยอมมัน ถ้าเกิดว่า มันบ่หยุดงวดนี่ อยากให้ทหารของเฮาไปถล่มมันให้ราบเรียบไปเบิดเลยเนาะ ตระกูลฮุนเซนน่ะ ถล่มบ้านมัน ถล่มทุกอย่างมันสิได้จบ จับหัวบักฮุนเซนมาเด็ด มันจั่งค่อยสิจบ ประชาชนทั้งสองฝ่ายจั่งค่อยสิได้อยู่ดีกินดี แม่นบ่พี่น้อง เฮาจั่งค่อยสิบ่ได้มานั่งระหวาดระแวงกันอยู่จั่งซี้ อันนี้เฮาบ่ได้เป็นอันอยู่อันกินเลย จักมันสิเอามามื้อใด จักมันสิเฮ็ดกับเฮาจั่งใด อิหยังจั่งใด เนาะพี่น้อง มื้อนี้แฮ่งเป็นมื้ออันตรายที่สุด ก่อนสิถึงเที่ยงคืนนี่ ก่อนสิมันสิเป็นขีดเส้นแดงนี่ เป็นคืนที่อันตรายที่สุด จักมันสิเกิดหยังขึ้น เฮาบ่ฮู้เลย ตอนนี้เฮาบ่ฮู้เลย ตอนนี้ก็เปรี้ยงปังเปรี้ยงปังอยู่ อยู่บ่เซาเลยพี่น้อง จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ทั้งแนวหน้าและแนวหลังของเฮา ประชาชนคนไทยของเฮาทุกคน ในเขตชายแดน ในอีสาน ภาคอีสานใต้ บ่ว่าสุรินทร์ บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ อุบล มันเป็นเขตพื้นที่อันตรายแฮงตอนนี้ ขอเป็นกำลังใจให้สู่ผู้สู่คน จั่งใดถ้าผู้ใดยังอยู่ในศูนย์อยู่กะพากันอยู่ในศูนย์ก่อน อย่าฟ้าวหลบเมือเฮือน ให้เหตุการณ์มันสงบก่อน เฮาจั่งค่อยกลับบ้านกลับช่อง เฮาบ่ต้องไปห่วงของ ของน่ะมันเป็นของนอกกายพี่น้อง ถ้าเฮาบ่ตุ้ยเฮาก็หาใหม่ได้ แม่นบ่ เฮาต้องรักษาชีวิตของเฮาไว้ซะก่อน จั่งใดก็เอาชีวิตของเฮาออกมาซะก่อน เฮามาอยู่ในที่ปลอดภัย คันเฮาเหือแฮงดี เฮาก็ไปหาใหม่ได้ ไปเฮ็ดไปสร้างใหม่ได้ บ่เป็นหยัง ขอให้ร่างกายของเฮาสมบูรณ์แบบ แค่นั้นล่ะเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ลินก็ออกมาให้กำลังใจทุกผู้ทุกคนเด้อ ขอให้สุขสำบาย ให้ร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าจน ขอให้สมบูรณ์แบบสู่สิ่งสู่อย่าง ให้ผ่านพ้นกับทุกๆเหตุการณ์ บ่ว่าสิเป็นแนวหน้าแนวหลังของเฮา จั่งใดก็สู้ๆไปนำกันพี่น้อง ขอเป็นกำลังใจให้สู่ผู้สู่คนเด้อจ้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ